เสร็จแล้ว
รู้จักดำดงไหม
เสร็จแล้วยืนเลยค่ะ
TikTok TikTok มันมีครับดำดงนะ
ยืนให้เพื่อนๆได้ชมความสวยนะคะ
โอ้โห
ยืนค่ะยืนให้เพื่อนๆชมความสวย ค่ะ
น่ารักปะ
มาค่ะ
พูดอีกพูดอีก
เดี๋ยวขอเสียงเดี๋ยว
แต่แรก
นิดนึง ใครคิดว่า เด็กหญิง สวัสดีปีใหม่นะคะให้กับพี่น้องชาวบ้านจะโดยเล็กๆน้อยๆนะคะ
ผู้ใหญ่ตั้มเชิญครับที่จะ พี่กำนันลุงยาวเชิญ ครับ กราบเรียนท่านกำนันธนพลเสือสา
ลืม ลืม
อันนี้ก็เป็นภาพผู้บริหารผู้จัดการของ จันอุยเราก็ขอขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีแคนนะคะ